ตามฉันมานะคะ สวยไหมเก๋ไหมสองที่ เอานี่เลยเลือกเอาตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้โอเคโต๊ะนี้กว่าจะได้ที่นั่งเรารับเราอีกนะคะร้านก็น่ารักดีนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆกันมากินร้านอาหารแถวบ้านนะคะ ชื่อร้านว่า The Little Friday Cafe Bistro ค่ะ นี่เนาะ เราก็พาคุณแม่มาด้วย
Hi นี่ลูกพามากินอีกแล้วค่ะ บรรยากาศดีนะคะ สนุกสนาน
วันนี้คุณแม่ได้สั่งอะไรไปบ้างคะ
ตังอยู่ครบ สั่งหลนกุ้งสด
อ่ะ อาหารส่วนมากที่นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็โอเคนะ อันนี้ก็น่ากินเนี่ยดูแล้วก็โอเค
คร่าวๆนะคะ เมนูก็จะมีทั้งอาหารไทย อาหารอิตาเลียนนะคะ ในราคาที่โอเคอยู่นะคะ
ดูน้ำเขาดิคะ
ก็สั่งน้ำเปล่าก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะทานอะไรบ้าง เราดูว่ามีอะไร ก็จะมีสลัด มีสเต็ก มีอาหารไทยฟิวชั่นต่างๆเนาะ อาหารจานเดียวเนาะ อาหารไทยโบราณก็มีนะคะ พวกหลนต่างๆ ใบเหลียง ผัดไข่ เหลียงต้มกะทิกุ้งสดอะไรเป็นต้นเนาะ อืม
ตรงนี้กำลังมอง
ของหวานก็มีเค้ก บราวนี่ ช็อกโกแลต บราวนี่
อันนี้กดไงอ่ะ
มีทีรามิสุ เมื่อกี้นะคะ ที่ได้แนะนำอาหารไปก็ลืม แนะนำให้สำหรับคอ คอสังสรรค์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาเนาะ ดินเนอร์ในช่วงเย็นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย กินข้าวเย็นอะไรเงี้ย
คือ
นั่งชิลเนาะ ก็มีบริการแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ร้านปิดสี่ทุ่ม
น่าจะมีดนตรีตอนมืด
ค่ะ ร้านปิดสี่ทุ่มค่ะ นี่นะคะคือ อะไรนะโรตี แกงเขียวหวานซี่โครงหมูค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานค่ะ
อ่านี่มาชิมเมนูต่อไปนะคะเต้าเจี้ยวหลนกุ้งสด
เป็นไงบ้างคะ
อาหารที่นี่จะออกหวานนิดนึง
อ๋อ
อืมจะออกหวานนิดนึง
อันนี้ก็หวานใช่ไหมคะ
อ่านี่ก็หวานเมื่อกี้เมื่อกี้โรตีไก่เขียวหวาน
ซี่โครงหมู
อ๋ออันนี้โครงหมูโครงหมูก็จะออกรสหวาน
คือ ชาชู ชาชูอะไรนะ กรอบอะไร
ทอดกรอบใช่ไหม
ใช่ คล้ายๆขาหมูเยอรมันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ เป็นชาชู เดี๋ยวจะให้คุณแม่ลองชิมดู คุณแม่ลองชิมสิคะ อันนี้ต้องระวังฟันด้วยไหมคะ
ตอนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อันนี้ต้องระวังฟันไหมคะคุณแม่
คุณแม่หั่นชิ้นเล็กหน่อยค่ะ <laughs> ป้องกันไว้ก่อน
อ่า <laughs>
อ่าฮะ
อ่า
ดังก๊อกแก๊กเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ โห
เมนูนี้โอเคนะ
อร่อย
หมูมันจะนุ่มแล้วกรอบๆไม่เหนียวมันน่าจะชาชูมาแล้วอะค่ะ
อ๋อ อันนี้เรามาสองคนแม่ลูกนะ คงจะไม่สั่งอะไรเยอะมากไปกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าน่าจะกินกันไม่หมดแหละ เดี๋ยวเราลองชิมหลายอย่างแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันอีกที เดี๋ยวขอเทส
มันมัน
ตัวชาชูให้เพื่อนๆดูนะคะว่า นี่เนาะ ว่ามันกรอบขนาดไหน นี่นะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอืม อร่อย สั่งได้เลยอันเนี้ย จริง
อิ่มแล้วค่ะ
อ่า
มีของฝากนะคะ ทานไม่หมด เอากลับบ้าน เสียดาย สามอย่างเองทานไม่หมด
คนนะคะก็ได้พาทุกเพื่อนๆนะมาที่ร้านร้านก็อยู่ในซอยบางบอนสี่นะคะถ้าสนใจก็คือ search ใน Google Map ได้เลยแล้วก็มาที่ร้านได้เลยนะคะวันนี้เราสองคนแม่ลูกก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าค่ะ